สวัสดีครับแฟนรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ ยามเย็นนะครับวันศุกร์ที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับ ก็ผมก็จะขอพา แฟนรายการมาชมสถานการณ์ น้ำนะครับน้ำก็น้ำท่วม ในหลายจังหวัด ทาง อยุธยาสระบุรี อ่างทองนะครับ ลพบุรี ภาคอีสานขอนแก่นในหลายจังหวัดชัยภูมินะครับ ก็นี่คือแถวบริเวณแม่น้ำเจ้าพระยาของ นนทบุรีนะครับตรง เขาเรียกว่าอะไรสนามบินน้ำครับ ก็น้ำขึ้นเยอะเลยนะครับน้ำขึ้นเยอะ ขึ้นมาอยากเห็นได้ชัดเลย นะครับขึ้นมา แล้วก็แรงนะครับไหลแรง ที่คอนโดนี้ก็ นำกระสอบทราย โทษนะครับมากั้นไว้ มากั้นเพื่อกันเพื่อน้ำ ทะลักเข้ามานะครับสังเกต น้ำก็จะแรงมากเลยว้าว มีคนมาพายเรือฮะ นี่ฮะพายเรือ น่าสนุกดี จริงๆมันเป็นบรรยากาศที่เยี่ยมเลยนะฮะ โอ้พายเรือน่าสนุกเลยครับ พา ลอยไปตามเนี่ยล่องแม่น้ำ เร็วดีด้วยครับ นี่ฮะ ก็หวังว่าคงจะไม่ขึ้นมากนะครับแล้วก็อยากให้ สถานการณ์น้ำกลับมาปกติโดยเร็วนะครับ เมืองไทยนี่โชคร้ายหน่อยนะครับ เจอทั้งโควิด โควิดที่แทบยังไม่จางหายไปเลยนะครับน้ำท่วมตามมาอีกครับ น้ำท่วมมาตามมาอีก ก็ก็ยังไม่ค่อยได้ยินว่ารัฐบาลจะช่วยอะไรมากเลยนะครับ เหมือนก็ประชาชนดูแลกันเอง ดูจากนี้ถ้าดูจากน้ำเนี่ยเหมือนไหลแรงนะครับ ไหลแรงแต่ถ้าดูก็ไม่ท่วมเยอะ เพราะว่า ถ้าดูจากบ้านหลังนั้นน่ะ มันก่อนเห็นน้ำเข้าไปเลยครับ แต่เมื่อกี้ แต่เมื่อกี้มีฝนตกมานะครับแถวนนทบุรี แถวนนทบุรีก็มีฝนตกโหแล้วทางนู้นจะว่าย พายกลับมายังไงอะ โอเคครับก็พาไปรายการ มาชมนะครับบรรยากาศยามเย็น ของแม่น้ำเจ้าพระยา แถวนนทบุรีนะครับสะพานพระนั่งเกล้า ยามเย็นนะครับก็ ช่วยให้ความรู้สึกดีขึ้นนะครับ เป็นการใช้ธรรมชาติ ธรรมชาติทำให้สดชื่นแล้วก็ เยียวยาจิตใจขึ้นนะครับ ถ้าใคร มีอารมณ์เศร้าๆเหงาๆนะครับ ก็ลองเดินมา ชมแม่น้ำ อย่างที่ผมทำก็จะช่วยได้เยอะเหมือนกันนะครับ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ